สมมติอยากจะเรียกแฟนคลับเข้ามาเชกีกับเรา เราจะยังไงดี
มาหาหน่อยได้ไหมคะ
เว้ย ทีมกล้องกูตกเก้าอี้กันเลยเว้ย
สวัสดีค่ะนุ่น Sumomo ค่ะสีขาวค่ะ
สวัสดีค่ะ BewSumomo ค่ะสีชมพูค่ะ
ได้ยินว่าเรียนจบสถาปัตย์มาทั้งคู่เลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม ความสามารถพิเศษอะไรบ้างที่เกี่ยวกับสายงานที่ตัวเองเรียน
ก็น่าจะเหมือนกันทั้งคู่เนาะก็วาดรูปค่ะเป็นวาดรูปซะส่วนใหญ่
วาดรูปนี่คือแบบ drawing วาดคนอะไรเงี้ยหรือว่าหรือวาดแบบ
เส้นลายติดวาดอาคารอะไรอย่างนี้
อ๋อ เคยได้ออกแบบบ้านออกแบบอะไรบ้างไหมเคยไหมอันนี้อยากรู้อยากรู้
ของหนูยังค่ะ
นุ่นเคยไหม
มันถึงออกแบบแล้วสร้างจริงใช่ไหมคะ
อ่าอะไรประมาณนั้นนะ
ยังค่ะแต่ว่าได้ทำในสายงานที่ใกล้เคียงกันมากกว่า
ก็ส แต่ว่างานสเก็ตนี่คือทำได้อยู่แล้ว
ได้ค่ะ
อ่าความชอบส่วนตัวความชอบส่วนตัวรอบนี้ไม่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 ให้เป็นคนเลือกเดี๋ยวพี่เป็นคนตั้งคำถามแล้วให้ตอบจากสองตัวเลือกภูเขาทะเล
ทะเลค่ะ
ทะเล
ภูเขาค่ะ
เอาทำไมอ่ะ
เพราะว่าหนูแบบว่าไม่ชอบความแบบเหนอะหนะแบบของโคลนอะไรเงี้ยภูเขาเวลาเดินในป่าอะไรเงี้ยมันจะมีโคลนมีโคลนอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
อ๋อมันก็จะดูเฉอะแฉะเลอะเลอะ
ใช่แล้วก็แบบมีมาลงแมลงอะไรเงี้ยเยอะก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ไปทะเล
ไม่ชอบแมลงด้วย
ไม่ชอบค่ะก็
ชอบไปทะเลดีกว่า
ใช่ไปทะเลมันจะแบบแห้งๆหน่อยมี
ทะเลบ้านแกที่แห้ง
ไม่ไม่ไม่แบบว่าการเดินบนหาดทรายอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยมันก็จะแบบ
อ๋อก็ feeling แบบนั้น
ใช่
ส่วนนุ่นเป็น
ชอบอ่าบรรยากาศชอบอากาศบนภูเขาเหมือนได้รับออกซิเจนแบบเต็มที่
แล้วเคยไปแบบไปแคมป์ไปเข้าป่าไปเต็นท์ไปอะไรอย่างงี้ไหม
อันนี้ไม่เคยค่ะ
เออแต่ว่าชอบ feeling แบบนั้น
ใช่ใช่
ล่าสุดไปภูเขาที่ไหนมา
ภูพานค่ะ
ภูพานที่ไหนวะ
ภูพานอยู่จังหวัดเอ่อภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย
อ่ะ อ่ะ
ใช่มันจะเป็นภูเขาที่มีเขาเรียกว่าอะไรหนูอธิบายไม่ถูกแต่เป็นภูเขาที่เอาไว้สำหรับข้ามเมืองของคนต่างจังหวัดอะค่ะ
ภูเขาที่เอาไว้ข้ามเมือง
ใช่คือเขาจะไม่ได้ไปแคมป์กันคือไว้สำหรับให้รถวิ่งผ่านอะไรประมาณนั้นนะคะ
อ่าอ่าอ่าก็ feel ประมาณภูเขาที่กั้นระหว่างจังหวัดกับจังหวัดหรือครับครับเมืองอะไรแบบนั้นถูกไหม
<laughs> จริงๆชอบภูเขาที่เป็นแบบว่าเหมือน
แก เขาใหญ่เหรอหรือไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่เขาใหญ่แบบภาคเหนืออะค่ะ
เป็น
อ๋อภูเขาแบบภาคเหนือที่มัน
ใช่ใช่ใช่
ติดติดติดกันเยอะๆ
ใช่ใช่
แล้วอย่างเราเราชอบทะเลที่ไหนอ่ะ
อย่างก็
ล่าสุดไปไหนมาอ่ะ
ไปมาลดีฟมาค่ะ
มีตังค์อะดูมีตังค์เลยอ่ะไปมาลดีฟเลยเหรอ
<laughs> ก็แบบ ใช่ก็ไปกับที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปทำอะไรไปถ่ายปลาฉลาม
ไปเที่ยวไปเที่ยวไปนอนบนรีสอร์ทเฉย
ถ้าเลือกได้อยากไปที่ไหนอีกนอกจากมาลดีฟ
ก็อยากลองไปแบบเดดซีอะไรเงี้ยดูค่ะ
ป่าเถื่อนนี่เนาะ
ไม่ไม่มันมันสวยนะ
ไปไปลอยตัวในทะเลเกลืออย่างเงี้ย
อืมมันสวยค่ะ
มันสวยอย่างเดียวไม่ร้อนหรอ
ใช่ใช่ ก็
ร้อนแน่ตัวตัวดำเลย
<laughs> อาจจะตัวละลายนิดนึง
เออแล้วอย่างเราสมมุติถ้าเลือกไปภูเขาสักที่ในโลกอยากไปที่ไหน
ภูเขาสัก นิวซีแลนด์
เพราะว่าอะไรหลอดเดอะริงเงี้ยหรอ
ไม่ใช่ก็เราชอบบ้านเมืองของเขาด้วย
อ๋อ
ใช่แล้วเวลาที่แบบมีฉากหลังเป็นภูเขาแล้วบ้านเมืองของเขาก็แบบเรียงเรียงกันเงี้ยมันเหมือนอยู่ในโลกการ์ตูนอะชอบ
ดูโรแมนติกดี
ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยเป็นคนโรแมนติกนะ
ใช่
น้องหมาน้องแมว
แมวค่ะ
หมาค่ะ
ไม่ตรงเลยคุณ <laughs> ทั้งที่แบบว่าจบด้วยกันจบเลยแต่ไม่เข้าใจไลฟ์สไตล์สุด เลือกน้องแมวเพราะ
แมวค่ะ เพราะว่าหนูหนูไม่ชอบหมาค่ะเพราะว่าเป็นคนกลัวหมาตอนเด็กๆโดนหมาไล่มาก็เลยแบบกลัว
แต่ไม่ได้โดนกัด
ไม่ได้โดนกัดค่ะแต่แบบหนูแบบปั่นจักรยานแล้วหมาไล่อะไรเงี้ยก็เลยกลัวมาก
ไม่สู้
ไม่สู้หนีอย่างเดียวค่ะ
เฮ้ยไม่สู้คนนี่หว่า
มันมันไม่ใช่คน
อ๋อมันหมา <laughs> มันหมามันหมาแต่อ๋อแต่ก็ดีแล้วไม่ได้โดนเพราะถ้าโดนกัดก็จะฝังใจกว่านี้อีก
ใช่ อืม
เราชอบน้องหมา
ใช่
เพราะ
น้องขี้อ่อน
น้าแมวอะ
แมวไม่อ่อน
น้าแมวเหรอ
แมวไม่อ่อนคือแมวคือแมวมันจะแล้วแต่อารมณ์แมวค่ะแต่ว่าหมา
อ้าวถ้า ถ้ามันอยากมามันก็จะมาอะไรเงี้ยแต่น้องหมานี่คือ
ใช่ เราเรียกเรามันก็มามันนอนอยู่อย่างเงี้ยเราก็เรียกมันมันก็มา
มันก็มา ไม่สงสารที่มันจะนอนบ้างเหรอวะเป็นฉันฉันก็ไม่เรียกนะมันนอนอยู่เนี่ยเออ ของกิน อันนี้ต้องถามส่วนตัวแล้วเพราะว่าตัวเลือกมันเยอะมาก
ของหวานได้ไหมคะ
ได้หมด
ชอบเลมอนเมอแรงแบบว่าที่เป็นทาร์ตอะค่ะ
มีชาติตระกูลมากเลยฉันนึกถึงบัวลอยไข่หวานอะไรอะไรเมอแรง
ไอ้ยพูดแล้วหนูก็ชอบนะ
เมอแรงออกเสียงออกสำเนียงสำเนียงสำเนียง
เมอเมอแรง
เมอแรงอ่ะเมอแรง
<laughs> เมอแรงค่ะ
เออเพราะว่าอะไร
เพราะว่าหนูชอบรสชาติที่มันแบบเปรี้ยวหวานตัดกันแล้วก็ texture ของมันจะแบบกรอบแล้วก็มีความละลายในปาก
รอบหน้าเอามาให้กินนะนึกภาพไม่ออกนึกภาพในหัวตามไม่ออกนะนู่นน่ะนู่น
สองอย่างได้ไหม
อ่ะสองอย่างอ่ะขอขอขอสองอย่างมามา
<laughs> มีหมูกรอบกับไก่ทอดค่ะ
เออพูดถึงหมูกรอบนะเดี๋ยวได้นะอันนี้จากตอนทำการบ้านมาเนี่ย จะได้ยินคำหนึ่งบ่อยมากเลยคำว่านุ่นหมูกรอบมันคืออะไรวะอันเนี้ยนุ่นหมูกรอบคืออะไรเอออธิบายให้พี่ฟังหน่อย
คือจริงๆอะหมูกรอบมาจากที่ว่านุ่นนะชอบกินอยู่แล้วแล้วคราวเนี้ยหมูกรอบก็คือเป็นของโปรดอีกอันหนึ่งของนุ่นนุ่นก็เลยโอเคในเมื่อเราชอบหมูกรอบมากๆแล้วเราก็ชอบแฟนคลับมากงั้นเราเรียกหมูกรอบแทนชื่อแฟนคลับไปเลยแล้วกัน
อ๋อก็เหมือนอารมณ์ใบเตยที่เขาจะแฟนคลับเขาเป็นสังขยาหรือ feel อะไรอย่างนั้นถูกไหม
ใช่ ใช่
ของของแฟนคลับนุ่นก็คือ
หมูกรอบแต่ว่าหมูกรอบของนุ่นมันจะแบบประมาณได้หลายคำอย่างเช่นคำว่ารักก็จะเป็นหมูกรอบห่วงห่วงใยนะคะก็หมูกรอบชอบนะคะก็หมูกรอบอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออน่ารักดีของเรามีไหมของเรามีไหมชื่อ
ใช่
ไม่
แฟนคลับ
มีค่ะมีน้องเป็นแมวกวัก
มีคือ แมวกวักนี่คือ
เพราะว่าหนูชอบกวักคนเข้าเลนเวลายืนเชกิค่ะ
แมวกวักแบบ
แบบแบบ
อ๋อโดนตกเอาเงี้ยเหรอ
ก็แบบปกติเวลาเราอยู่ในเลนเชกิใช่ไหมคะคนจะไม่ค่อยกล้าสบตาเราเวลาเราแบบกวาดสายตามองไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวนะอันนี้คุณคุณครูเรียกนักเรียนในห้องหรือเปล่าอย่าไปสบตาครูนะอะไร
ประมาณนั้นเลยค่ะ
ทำไมอะทำไมอะ
เหมือนเขาไม่รู้ทำไมเหมือนกันอะ
เขากลัวอะไรเราหรือเปล่า
เออกลัวหรือเปล่าอะ
น่ากลัวหรือเปล่าน่ากลัวบิวน่ากลัวปะ
หนูน่ากลัว
เป็นคนดุไหมเป็นคนนิ่งเป็นคนน่ากลัวคนตลกคิดว่าตัวเองเป็นคนยังไง
หนูเป็นคนห้าวคนหนึ่ง
แปลว่าเราเป็นคนถ้าไม่ยิ้มน่าจะดุมีคนเคยบอกไหม
มีมีอยู่
นี่ไงทำดูทำสายตาจะต่อยอะไรฉันหรือเปล่าเนี่ย แล้วอย่างบิวอย่างบิว
ก็
คิดว่าตัวเองเป็นคนยังไง
น่าจะน่าจะ friendly มั้งคะเพราะว่าหนูชอบคุยกับหลายๆคน แต่เวลาเจอเพื่อนก็จะชอบทักก่อนแบบให้เขาไม่รู้สึกเหงาอะไรอย่างนี้
อ๋อเป็นคน take care take care คนนู้น
ก็
สาย healing
คนนี้ห่วงใย
ใช่ประมาณนั้นค่ะ
สายคุย ไม่อยากคิดภาพต่อเลย
ทำไมอะพี่
ไม่ก็ดีนะดีดูเป็นคนแบบ friendly แปลว่าต่อไปเวลาจะเข้าเลนนี่ก็ให้สบตาบิวไว้เยอะๆแล้วเขายกเขาเข้ามาไหมเวลาเรา
แล้วหนูก็จะเรียกเขามา มามามาค่ะ
โอ้เราเป็นเหมือนแบบนักแบบกวักเลยใช่ไหม
ก็มอง
ที่แบบ ไม่ใช่จะมากระชากคอเขางี้นะอ๋อแต่ว่าปกติแล้วเวลาเรียกเรียกแฟนคลับให้มาแบบเชกิด้วยเขาก็จะมา
ใช่ ก็ถ้าเขาสบตาเขาก็อาจจะมาค่ะ
แต่ส่วนใหญ่มาไหม
ก็มาค่ะมา
แล้วอย่างเราเรามีวิธีแบบอ้อนแฟนคลับอะไรแบบเขาบ้างไหมสมมติอยากจะเรียกแฟนคลับเข้ามาเชกิกับเราเราจะยังไงดีเออ
อ๋อไม่ใช่ มาหาหน่อยได้ไหมคะ
เหมือนจะไปต่อยใครเลยเหมือนจะเฮ้ยมานี่นี่จะไถเงินเว้ยเร็วๆเลยมาเร็วๆเร็วๆอะไรเงี้ยแล้วอย่างเราอย่างบิวอะลองดูดิเรียกเข้าเคลียร์ กูว่าตายตายคนโดนคนใครไปสบตาเธอได้ตายยับแน่นอน เราส่วนตัวเป็นคนอ้อนเก่งนะ ไม่เก่งเหรอ
ไม่เก่งค่ะ
นู่นน่ะ
ไม่เลยค่ะ
ไม่ไม่เลยค่ะนี่คืออะไร
อ้อนเป็นคนอ้อนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
ได้ยินว่าแถวเชกี่ยาวทั้งคู่เลย ถ้าไม่อ้อนเก่งแฟนคลับมันจะมาจากไหนกัน
<laughs>
หรือเปล่า
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
มีเคยเคยอ้อนแฟนคลับ ลองทำหน้าอ้อนอ้อนอ้อนเขาอ้อนหน่อย ลองอ้อนอ้อนใส่กล้องหน่อยที่อยากเห็น จ้า มาบิวดีกว่ามาบิวดีกว่ามาบิวดีกว่า มาสามสองหนึ่งไป เราเนี่ยเป็นเป็นคนที่โตมากับ culture ของญี่ปุ่นอยู่แล้วถูกไหมเพราะนั้นมันก็ต้องมีความชอบในบางอย่างที่ผูกพันกับ
ใช่
nature แบบนั้นของเรามีอะไรบ้าง
ก็อย่างหนูก็เป็นคนที่แบบว่าโตมากับการดูอนิเมะเล่นเกมแล้วก็แบบฟังเพลงญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้ค่ะ
มีอนิเมะในดวงใจไหม
มีค่ะ
เรื่อง
เออเซเลอร์มูนค่ะ
พลังแห่งจันทราฉันก็ไม่น่าทำเป็นนะ อย่างนุ่นนะอย่างนุ่นนะนุ่น
ของนุ่นก็เหมือนกันค่ะโตมากับอ่าแอนิเมะต่างๆโตมากับอาหารโตมากับวัฒนธรรมแฟชั่นของญี่ปุ่นอะไร
เราเป็นสายคอสเพลย์
ใช่
กี่ปีละที่ที่ที่อยู่ในวงการ cos มา
เก้าปีค่ะเก้าปีใช่
เก้าเลยเหรอ จำได้ไหมว่าตัวละครตัวแรกที่ cos คือ
ดินโวคารอยค่ะ
ไอ้ยามีรูปเก่าๆให้แฟนคลับ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่รู้ไงก็เผื่อว่าหลังจากดูเทปนี้เสร็จแล้วเทปนี้ on air ปุ๊บแล้วอยากจะแอบลงให้แฟนคลับเห็นซะหน่อยว่าเนี่ยเก้าปีก่อนฉัน cos อะไร เอาเป็นอันนี้คู่ความลับเดี๋ยวต้องมีคนไปค้นมาจนได้คอยดูนะแล้วตัวละครล่าสุดที่ cos คือ
ยูเมโกะ
นานยังนานยัง
ปีที่แล้วเองค่ะ
ปกติ cos แล้วแบบไปตามงานนี้เหรอตามงานที่
ใช่ค่ะ
รวมพวกนี้ เออ เราเป็นสาย cos เหมือนกันไหม
เป็นค่ะ
cos นี่คือเหมือนกับเขาปะหรือไม่เหมือน
ก็หนูก็ไปคอร์สกับนุ่นบ้าง สมัยแบบ ชวนกันไปแรกๆอะไรเงี้ยค่ะ
แรกๆนี่กี่ปีละ
เราเพิ่งคอร์สไม่กี่ปีเองค่ะหนูเพิ่งคอร์สประมาณ
ห้าปี
เออประมาณห้าปีได้ค่ะ
โอ้ ตั้งนะไม่ใช่แค่นะตั้งห้าปีเลยนะ
อุ้ยเพื่อนหนูเก้าปีเลยนะ
อันนี้คนในวงการคนในวงการทีนี้ จากที่รู้มาเนี่ยเราจะเป็นคนที่ชอบ แต่ง cos แล้วเรียกว่า cos ไหมโลลิต้านี่เรียก cos ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
มันเป็นมันเป็น culture หนึ่งเลยถูกไหมมันไม่ใช่แบบ
ใช่
cos มันไม่ใช่เหมือนคอสเพลย์เป็น เป็นตัวละครอื่นๆอธิบายให้ฟังหน่อยสิมันน่าจะมีคนอยากรู้อะ
ไม่ใช่ค่ะ ก็จริงๆแล้วโลลิต้ามันเป็นเหมือนสไตล์การแต่งตัวแบบหนึ่งเป็นแบบ วัฒนธรรมแฟชั่นหนึ่งก็คือสมัยก่อนมันเกิดจากการที่ในญี่ปุ่นเขาแต่งแบบว่า เป็นเหมือน street fashion นะคะ
อ่าอ่าอ่า
อืมก็คือแต่งกันเดินทั่วไปนี่แหละค่ะ
ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ใครจะแต่งโลลิต้าไปเดินตามท้องถนนหรือเปล่า
จะถามว่าแบบเห็นทุกที่ตลอดเลยไหมก็อาจจะไม่คือเหมือนจะเป็นแบบว่า
ฮาราจูกุชินจูกุ
อะอะไรอย่างนั้นอาจจะมี
ในเป็นย่านของเขาอย่างนั้น
ใช่ ค่ะ
แล้วถ้าเป็นในมุมมองของเมืองไทยอ่ะเขาเปิดกว้างพอหรือยัง
ก็ช่วงนี้หนูคิดว่ามีคนเริ่มรู้จักวัฒนธรรมนี้มากขึ้นแล้วก็คนมาแต่งเยอะขึ้นนะคะแต่ว่ามันจะเป็นกลุ่มเล็กๆของเขาอะค่ะที่แบบจัดปาร์ตี้น้ำชา
ก็ยังยังไม่ เอายังไม่ได้แมสขนาดนั้น
อืม ใช่
สมมติวันหนึ่งฉันจะใส่สบาย
อืม
ใส่สบายไปห้างเพราะฉันรักวัฒนธรรมไทยแบบนั้น
อืม
ได้ไหมมันอยู่ในหมวดเดียวกันไหม
ก็ประมาณนั้นแหละค่ะได้
ได้
ที่มาของโลลิต้ามันมาจากไหน
ก็คือมันเป็นแฟชั่นที่แบบ inspire มาจากชุดแบบสมัยแบบวิกตอเรียนโรโคโคอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เราแต่ง เราพี่พี่เคยเห็นเรา
แต่งค่ะ แต่ง
ลงรูปเอาชุดมาจากไหน
ก็ซื้อมาค่ะ
แล้วมีทำเองไหม
มีค่ะมีหนูทำชุดตัดชุดเองด้วย
มีกี่ชุดดีกว่าเอออ่ะ
ก็สิบชุด
เอาจริงเอาความจริงเอาความจริง
กว่าๆประมาณนั้นแหละค่ะ
สิบเองเหรอ
สิบยี่สิบ
ยี่สิบไหมเริ่มหลุดมาเลยละยี่สิบชุด แปลว่ามีเยอะเหมือนกันแล้วชุดทุกชุดเราเก็บไว้
เก็บค่ะเก็บ
แล้วคิดว่าจะทำขายในอนาคตไหม
คิดค่ะหนูอยากแบบว่าอยากมีแบรนด์แฟชั่นเป็นของตัวเอง
เป็นแบรนด์โลลิต้า
ใช่
แล้วอย่างเราอะเราเวลาเรา cos ทีเราเอาชุดจากไหน
เราก็สั่ง pre-order เอาค่ะ
ไม่ได้ทำเองเนี่ย
อ๋อมันจะมีบางชุดค่ะที่แบบทำง่ายๆอันนี้ก็ทำเองบ้าง
เช่นเช่น
โอ้ยมันก็เป็นชุดสมัยก่อนแล้วเนาะ
ไม่รู้ไม่รู้มันมันมันมีมีตัวเราชื่อตัวละครสักตัวไหม
<laughs> มีค่ะกาคุโปะค่ะกาคุโปะอันนั้นก็โวคารอยเหมือนกันก็เป็นชุดเอ่อชื่อเพลง
เช่น อ่านั่นคือ
Black เอ้าจำไม่ได้อะนานมากใช่
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่หมายถึงว่าเท่าที่ฟังฟังมาเนี่ยเราจะอยู่ในสายโวคาลอยเยอะเหมือนกันหรือเปล่าชอบส่วนตัว
ชอบค่ะจริงๆชอบ
มีความสามารถอะไรพิเศษบ้างไหม
ก็อย่างหนูเป็นคนชอบพากย์เสียงค่ะก็จะทำเสียงแบบเสียงชิปมังเสียงนู้นเสียงนี้ได้
ภาคภาคเสียงนี่คือเหมือนพากย์เสียงในการ์ตูน
ใช่
หรืออะไรเงี้ยชิปมักนี่คือไอ้สามตัวหน้าเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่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 ค่ะ
ใช่ ยังไงเสียงมันยังไงเนี่ยดูหน่อยอยากรู้
เสียงก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
เฮ้ยจริงขออีกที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 
เสียงเป็นแบบนี้ค่ะ
ไหนแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะเป็น Sumomo นะคะ
ไอ้ยชอบชอบชอบอันนี้ชอบอันนี้ดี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 แต่ว่าฝึกมานานยัง
ก็หนูแบบเวลาคุยกับที่บ้านคุยกับพี่ชายอะไรเงี้ยก็จะคุยเสียงนี้ค่ะ
จริงเหรอ ฉันเป็นพี่เธอฉันคงเตะอะ ฉันคงฉันคงเตะอะไม่เออแล้วเรามีอะไรเป็นอย่างนี้ไหม
เออแสดงไม่ได้ค่ะ
ว่าเราอ๋อต้องใช้พื้นที่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ต้องใช้พื้นที่ค่ะ
เอาวันหลังไปไปอยากรู้ก็ไปดูรอดูหน้างานนะเดี๋ยวจะทำหน้างานให้ดู
ใช่ หวังว่าถ้ามีเพลงแล้วมีเอ่อท่าทางประกอบนั้นก็คงจะได้เห็น
อ๋ออ่าโอเค มีเรื่องมีเรื่องอะไรที่แบบนุ่นเขาเคยทำแบบเปิ่นๆมีอะไรอยากนินทานุ่นมีอะไรนินทาบิวไหม
ไม่มีใช่ป่ะ
ไม่มีเรารักกัน
ไม่ต้องมาเตรียมกันเธอไม่ต้องมาเตรียมกันฉันรู้เธอมี
รักกันดี
จริงเหรอ
แล้วกันดีไม่มี
อ๋อไม่มีดูหันไปมองกล้อง
มีไหมอะ
ทำไมกูดูแล้วกูตลกวะทำไมดูกูดูแล้วกูตลกไอ้นี่วะ ขออีกทีขออีกทีขอว่าใจทีสามสองหนึ่งไป จ้ะ คัดให้หน่อย
คัด
เออ